โอ้ยอย่าอย่า ยันดูยันดูยันดู อย่ายิงผมอยู่ในรถอย่ายิง ดูซ้ายดูซ้าย
นี่คือปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามยาเสพติดไล่ล่าจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ หลังสืบสวนทราบว่าพยายามลักลอบขนยาเสพติดและกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ คดีนี้ตำรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า สิบสี่ ล้านเม็ด ปฏิบัติการนี้ตำรวจสืบสวนทราบว่าคนร้ายใช้เส้นทางตามแนวชายแดนเข้าสู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ กระทั่งพบรถต้องสงสัย สาม คันขนยาเข้าพื้นที่ โดยมีการใช้รถจักรยานยนต์ขี่นำทางรถขนยา แต่สุดท้ายก็ไม่รอดทั้งหมดถูกจับกุมตัวทั้งสองราย ผู้ต้องหาทั้งสองรายอ้างว่ารับจ้างขับกระบะไปรับยาจากพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ รู้ว่าเป็นยาเสพติดแต่ไม่รู้จำนวนและทำเป็นครั้งแรก สาเหตุที่รับงานเพราะไม่มีเงินไม่มีงาน โดยได้ค่าจ้างรอบละ สองแสน บาท ครั้งนี้ยังไม่ได้รับเงิน แต่ก็มาถูกจับเสียก่อน รู้เพียงว่าคนสั่งการสำเนียงลีซอ และสั่งการมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านคนกลางติดต่อตนมาอีกทอดหนึ่งด้านพลตำรวจโทคีริศักดิ์ตันตินวชัย ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวว่า หลังสงกรานต์ถือว่าคดีนี้เป็นล็อตใหญ่ที่ตำรวจปสติดตามจับกุม ซึ่งมีการสืบสวนก่อนหน้านี้จนกระทั่งมั่นใจว่าเป็นคดีรายสำคัญ การจับกุมในครั้งนี้เจอของกลางเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งสกัดกั้นก่อนหลุดเข้าพื้นที่ตอนในคดีนี้ผู้ต้องหาทั้งสองรายถูกแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาบ้าเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการกระทำเพื่อการค้า การแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชน